โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Crystal of Atlan กันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งห่างหายไปนานมากประมาณสัก สองสาม วันได้นะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้ stream ด้วย แต่จะบอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังนั่งเล่นอยู่เหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นบ่อยนักนั่นเองนะครับของเกม Crystal of Atlan นะครับ ผมพยายามจะลองหาอะไรใหม่ๆดูแล้วกันประมาณนี้ครับ แต่ว่าวันนี้คือมีบอสกิลนั่นเอง แล้วก็หลายคนที่อาจจะไม่เคยลงบอสกิลเดี๋ยวผมพาไปลงแล้วกันนะครับว่าบอสกิลเนี้ยต้องทำอะไรมาบ้างแล้วลงได้อะไรมาบ้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฮะมาในก็กำลังจัดทีมกันในปาร์ตี้นะครับแปดคนแล้วก็เป็นทีมที่ลงบอสกิลนะของกิลผมด้วยนั่นเองก็คือกิลของโจรสลัดผัก นั่นเองนะครับเลยก็จะมีพี่ตองหัวกิลอยู่ในตี้ด้วยนะครับแล้วในตี้ผมก็มีเคียวทั้งหมดสี่คน ซึ่งถามว่าทำไมมีเคียวแล้วเป็นยังไงมีเคียวก็คือเราจะมีฮิวเรื่อยๆครับแบบว่าฮิวหนึ่งคนฮิวสองคนฮิวสามคนฮิวสี่คนเลยนั่นเองนะครับทีมอาจจะไม่เออ damage อาจจะไม่จัดจ้าน แต่ว่าเรื่องของการฮิวเนี่ยในปาร์ตี้ผมตอนนี้คือไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับถ้าผมแบบว่าเลือดลดปุ๊บฮิวหนึ่งคนเต็มลดปุ๊บฮิวสองคนเต็มแต่ว่าจังหวะยังไงก็มาดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับโอเคของที่ผมจัดเตรียมไว้เพื่อลงกับบอสกิลนะครับก็เดี๋ยวจะมีเป็นของ buff นะครับเป็น buff จู่โจมอ้าวไม่ใช่ buff ตำนานนะครับจะเป็นการเพิ่มอัตราคีแล้วก็เอ่ออัตราคีกายภาพอัตราคีเวทแล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังโจมตีเวทให้ด้วยนี่ครับแล้วก็ใช้มาเลยแล้วมีน้ำยาพวกแบบว่าน้ำยาเซตตำนานนะครับก็ใช้หมดเลยมีเพิ่ม เอช พี จะได้โดนโจมตีน้อยแล้วก็มีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีความโจมตีแล้วก็ความเร็ว cooldown เพิ่มขึ้นนะครับนี่สามคนนี้เลยส่วนคนสีทองนี้จะเป็นการเพิ่มอัตราการ drop ให้กับเรา drop เหรียญทองเพราะงั้นก็ไม่น่าจะใช้หรอกมั้งแต่ใช้ไปเฉยแล้วกัน drop เหรียญทองให้นะครับส่วนตัวของเครื่องจักร น่าจะเป็นน้ำยากันกายภาพเอ้ยกันเครื่องจักรไหมไม่แน่ใจแต่ใกล้แล้วครับมันใกล้ขึ้นมาทุกทีผมอาจจะต้องหาน้ำยาเครื่องจักรก่อน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่รู้สึกว่ามันเป็นเครื่องจักรไงก็เลยใช้ไปก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับใช้มาให้หมดเลยทีนี้ก็น่าจะเตรียมพร้อมสำหรับการลงบอสกิลแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างในการที่เราลงบอสกิลครั้งนี้ อาจจะไม่ได้เอาอันดับแต่อย่างใดแต่ว่าจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้คือ damage ผมก็ไม่ได้เยอะมากกว่าใครแล้วนะครับหลายคนก็เริ่มอัพพลังกันไปไกลแต่ผมก็ไม่ได้อัพพลังเพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่มีพลังในชีวิตจริงแล้วนะครับแต่ชีวิตจริงนี่คือหมดเกลี้ยงเลยเก็บไว้แบบว่าใช้ชีวิตตัวเองบ้างในชีวิตจริงนะครับไม่ใช่มาใช้แต่ในเกมนั่นเองนะครับตอนนี้สำหรับตัวผมนะมา มาเริ่มการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ มียานหลายแบบที่ผมมีให้เลือกใช้ผมลองดูกันผมจะใช้อะไร โอ้ยเอาเผื่อฉันตีเฉยวัด แล้วคุณดาวทันไหมเนี่ยอันตีแล้วเนี่ยคุณดาวทันหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะทันอยู่ ขอกลับเลย ขออนุญาตใช้กลับเป็นเดิมครับ ไปขอเป็นสเก็ตบอร์ดเหมือนเดิมเพราะว่าสเก็ตบอร์ดมันสามารถกระโดดลอยกลางอากาศได้นะครับก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม ไปฮะ เดี๋ยวต้องรอนะครับจะบอกคร่าวๆก่อนก็คือเวลาลงไปใช่ไหมครับมันจะมีบอส drop ลงมาตรงกลางสนามตรงวงกลมตรงนั้นเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกท่าต่างๆของบอสเป็นเขาเรียกว่ายังไงดีท่าการโจมตีอ่ะเออแล้วก็แค่ต้องหลบไปแต่ละท่านั่นเองนะครับแล้วก็ตีบอสไปเรื่อยๆจะมีหนึ่งท่าที่ one shot kill หรือเป็นท่าแบบว่าบังคับตายของบอสเลยแล้วก็แค่ต้องออกจากวงระเบิดตรงนั้นนั่นเองนะครับระหว่างที่บอสกำลังล้มหรือว่ากำลังบินอยู่เราสามารถที่จะไปหาป้อมปืนข้างๆเพื่อขึ้นป้อมปืนแล้วก็ยิงบอสที่ลอยกลางอากาศได้นะครับหรือใครที่พลังน้อยสามารถเกาะป้อมปืนแล้วก็ยิงต่อเนื่องได้เลยนั่นเองนะครับเหมือนเป็นการเข้าร่วมแบบว่า damage เราน้อยมากไปตีตรงๆก็ยากอะไรเงี้ยก็ขี้เกียจตีก็สามารถขึ้นป้อมปืนได้นะครับประมาณนี้เลยฮะแล้วระหว่างทางที่บอสจะมีจังหวะล้มหรือว่าเบรกตรงพื้นนะครับมันจะมีนิวเคลียร์สองลูกเราสามารถต้องตีนิวเคลียร์นะครับถ้าเราไม่ตีนิวเคลียร์ให้แตกภายในเวลาที่บอสตื่นขึ้นมามันจะระเบิดด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้ฮะ เออหรือง่ายๆคือนิวเคลียร์มีเวลาระเบิดด้วยเราต้องตีก่อนไม่งั้นเราจะตายโดยที่ ตายเลยนะครับแล้วเวลาเราตายสามารถกดเกิดโดยใช้ หนึ่งแสน ทองได้นั่นเองนะครับเกิดณตรงนั้นเลยหรือจะเกิดที่ฐานไม่เสีย หนึ่งแสน ทองประมาณนี้ฮะ ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่พูดไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปนานมากหรือว่าไม่ได้ stream นานมากก็เลยแบบถ้าพูดไม่ทันนั่นเองนะครับ <laughs> เออเนอะ บางทีแบบว่าห่างหายไปนานในการพูดอัดคลิปก็ประมาณนี้ฮะมา Let's go ผมต้องเปลี่ยนธาตุใหม่ด้วยแฮะทุกคนเดี๋ยวผมเป็นธาตุไฟเหมือนเดิม นี่ครับเห็นไหมจะมีป้อมปืนรอบๆด้วยแล้วก็จะมีวงระเบิดตรงนี้นะครับแต่ว่าท่านี้เราสามารถโจมตีได้แบบปกติเลย โอ้โหท่านติวุ้ยไปหนึ่งอันไม่เป็นไร ผมจะพยายามไม่แข่งขันกับใครนะครับโอ้ลืมกินยาลืมกินอาหาร buff damage ไม่เข้าเลยลืมกินอาหาร buff ครับทุกคนชิบหายละไม่เป็นไรน่าจะมีเวลาอยู่ ท่าน ultimate ไปแล้วด้วยโอ้โหแล้วปล่อย skill อย่างวืด แต่ไม่เป็นไรครับเรามาแค่ดูว่า step บอสเป็นยังไงกันบ้างนั่นเอง ท่านี้ครับทุกคนเห็นไหมว่าวงพื้นมันจะมีท่าแบบ ให้เราออกระยะเวลาออกตรงนี้เห็นไหมฮะท่านี้คือบังคับตายใครอยู่ข้างในก็คือตายทันทีเลยนะครับเห็นไหม แบบที่ข้างในเรามีคนตายอยู่หนึ่งคนเป็น Blade Maiden แล้วก็มีเคียวหนึ่งคนเคียวกดเกิดมาใช้หนึ่งแสนหนึ่งแสนทองนะครับเกิดกดเกิดใกล้เออประมาณนี้จริงๆเราสามารถที่จะขึ้น อ่าเขาเรียกว่าไงดีนะป้อมปืนเพื่อยิงได้นะครับ นี่แล้วผมก็เตรียมไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ศัตรูบอสลอยไปแล้วนะครับเราสามารถวิ่งไปเพื่อไปหาเอ้ยอย่านะจองอันนี้นี่แล้วผมขึ้นป้อมปืนให้ดูนี่เห็นไหมเวลาที่บอสลอยอยู่กลางอากาศเราสามารถขึ้นป้อมปืนเพื่อยิงได้แต่ที่ผมยิงไม่ออกเพราะว่าเมาส์เบิ้ล มันก็ยิงไม่ออก นี่มันนี่ฮะ ยิงจ่อไปเรื่อยๆได้เลยแล้วก็มีนิวเคลียร์ตกมาแล้วเห็นไหม นิวเคลียร์ตกมาต้องยิงนิวเคลียร์ให้ทันนะครับมันจะมีระเบิดบอกแบบนี้เลยนะครับถ้ายิงนิวเคลียร์ไม่ทันเราก็จะตายแต่ผมไม่ยิงละผมจะวิ่งไป วิ่งไปตีบอสแล้วฮะ ทุกคนผมว่าตายแน่ตายชัวร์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  ขอปล่อยรีบปล่อยแล้วกัน เออแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนิวเคลียร์จะเป็นแบบนี้ถ้าเราตายสามารถกดเกิดได้โดยใช้หนึ่งแสน หนึ่งแสนทองถือว่าแพงมากๆ ตอนนี้คือทุกคนจะเห็นว่า damage ที่อันดับหนึ่งก็คือเคซี่ปาปินครับตอนนี้เขาน่าจะปั้นของได้โหดแล้วแฮะทำให้ damage เขาไม่เป็นสองรองใครแล้วครับและแก๊งเคซี่ทั้งหลายมากันเพียบเลยเคซี่ปาปิเคซี่สแนปปี้เคซี่คามิอะไรก็มาเพียบครับตอนนี้โอเค โอ้ยเหมือนจะค้างอ้าวตายได้ไงอ่ะ อยู่ดีก็ค้างแล้วก็ตายเฉยโอเคเต็มไปฮะ สำหรับใครที่มั่นใจในเรื่อง damage นะครับก็สามารถมายืนตีบอสได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่คิดว่า damage ตัวเอง ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็สามารถขึ้นเจ้ารถเอ่อป้อมปืนไปยิงได้นั่นเองครับ โอ้ยผมว่าผมต้องเปลี่ยนเมาส์ก่อน ทำไมผมตีไม่ออกอ่ะเดี๋ยว ตีธรรมดาไม่ออกแฮะ อ๋อได้ละโอเค damage ส่วนตัวผมอยู่ที่สิบห้าเลยนะครับถือว่าน้อยมากแฮะ ไป วนรอบๆไปก่อน ตอนนี้คือ damage ผมหวังพึ่งอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะงั้นผมก็ ไม่รู้ยังไงละไม่ได้เอ่อซีเรียส damage ขนาดนั้นนะครับ ช่วงนี้เล่นชิวๆแต่จะตายเอาแล้วเนี่ยชิวๆเนี่ย เบี้ยงก็ให้โอ้โหหมูเต๊ะหมูเต๊ะขึ้นมาโหดอยู่เหมือนกัน ผมกินอันนี้ไปยังนะกินไปแล้วนี่นะอาหารธาตุ รอลงมาฮะโอ้ย แรงมาก บอยใกล้จะลงแล้วมั้ง จรวดอีกแล้วเหรอว่าจรวดลงใกล้ตรงนี้เลย โอเค น่าจะได้พร้อมกับระเบิดเหมือนกันนิวเคลียร์ไปฮะ ฮะตายอ๋อนิวเคลียร์ โดนนิวเคลียร์นี่เอง โอเค damage ก็ไม่ได้ห่างคนอื่นมากเห็นไหมว่า damage เราห่างกันแค่หลักสองล้านนะครับ กดเกิดตรงนี้นะครับมันจะไม่มีรี ulti ให้อันนี้คือเป็นที่น่าเสียดายนะครับเราไม่สามารถจะ เอ่อใช้ ulti แบบ ย้ายที่ปะโหเกือบใช้ ulti ละโอ้ไป เปี้ยงก็ให้ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยอย่าพึ่ง ย้ายที่ นี่มันท่าบังคับตายออกเลยฮะท่าบังคับตาย damage เราอยู่อันดับหกแล้วนะครับพุ่งมาไกลเหมือนกันนะ damage เราพุ่งมาไกลเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวก็น่าจะโดนแซงในอีกไม่นานนี้ เลือดบอสเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่สามร้อยหลอดครับ เราสามารถยิงทะลุเข้าไปได้โอเค ยิงเข้าไป ลอยไหม ไม่ลอยไม่ลอยไปไม่ลอยก็ไปสิครับ เราจะไปทำ damage หน่อย ล็อกคือออน เฮ้ยลอยอีกแล้วเหรอโอ้โหบอสลอยครับสามร้อยเลือดสามร้อยหลอด เดี๋ยวเราบินระหว่างทางเลยครับน่าจะไม่เอาป้อมปืนแล้วน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะได้ยิงศัตรูแล้วนั่นเอง โอ้อะฮะ เสียไปเท่าไหร่เนี่ย ทีเดียว one shot kill เดี๋ยวผมเสียไปเท่าไหร่เนี่ย บอสตกตรงนี้ไหม ตกตรงนี้พอดีโอเคไม่สนใจแต่อย่างใดไม่สนใจนิวเคลียร์ เน้นทำ damage อย่างเดียวครับ น่าจะต้องเสียเงินกดเกิดอีกรอบนึง อะเฮือนั่นไงล่ะว่าแล้ว กดเกิดมาอีกรอบนึง <laughs> เสียไปเท่าไหร่น่าจะห้าแสนนอนๆหนียังไม่เอาตีบวก ยังพอมีตังค์เหลือลงเหลืออยู่ ผมแพ้แก๊งเคซี่เขาอะไม่ไหวครับแก๊งเคซี่แก๊งสุลต่านโคตรโหด โอ้ยจะตาย เหลืออีกห้าสิบกว่าหลอดนะฮะ โอ้ย เรียบร้อยนะครับอยู่อันดับหกเลยนั่นเอง <laughs> ไม่ไหวกับแก๊งเคซี่โอ้โหแต่ไม่มีใครไหวกับเดมิครับ ไม่มีใครไหวกับเดมิจริงครับในจังหวะนี้มาดูกันที่อันดับ บุคคลกันก่อนนะครับก็มีเดมิอันดับหนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้าล้านแล้วก็มีเคซี่ปาปินะครับ ตามด้วยโอ้ยเห็นไหมว่ามีหลายคนเขาแซงผมไปเยอะมากเลยนะครับ อ่าด้วยการปล่อย skill ผมด้วยที่ช้าแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะผมก็จะมี damage ที่แบบว่าเออก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยอยู่นะถ้าเอาเป็นเล่นไปนะตอนแรกอาจจะปล่อย skill วืดหรือว่าใช้อะไรต่างๆนานาผิดพลาดไปหน่อย อันดับกองเรือโจรสลัดผักก็ยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับครองอันดับหนึ่งมาเสมอมาเออ ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับกองกิลของเราประมาณนี้ฮะโอเคถามว่าของรางวัลได้มาบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ ของรางวัลก็เมื่อกี้เลยที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าได้มาบ้างผมก็ลืมดูเหมือนกันว่าเมื่อกี้ได้อะไรแบบเออได้อะไรมาบ้างได้เงินด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีฉายาให้ด้วยนะครับฉายาของการปราบกองกิลเดี๋ยวผมมาดูตรงที่ของรางวัลก่อน นี่ฮะของรางวัลของกองเรืออันดับหนึ่งจะได้ประมาณนี้เลยนะครับเป็นเหรียญนกทอนเบิร์ดสามสิบอันแล้วก็มียศตำนานเป็นฉายานั่นเองเออฉายาใช่ไหมใช่เป็นฉายาให้ครับยศยศไม่ใช่ฉายาเป็นยศให้นั่นเองนะครับแล้วก็มีเงินหนึ่งแสนเหรียญตามด้วย เอ่อหินพลังวิญญาณแปรธาตุนะครับที่เอาไว้สุ่มกาชา แล้วก็มีในส่วนของตัวตีบวกสี่บวก สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอันนั่นเอง ประมาณนี้เลยครับ ส่วนนี้คือเป็นรางวัลอันดับบุคคล อันดับหนึ่งได้ประมาณนี้ อันดับสอง สามได้ประมาณนี้ ส่วนผมน่าจะเป็นอันดับ สองแสน กว่านะครับ อยู่ใน สี่ถึงยี่สิบ นั่นเองนะครับผม โอเค ถั่วเฉลี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ได้มาประมาณนี้ฮะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่เคยลงบอสกิลสามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับไปไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันฮะ <laughs> โอ้โห